สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการธรรมะบริหารชีวิตและบริหารจิตให้ใจเป็นสุขค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสนทนาธรรมะในหัวข้อเรื่องสุคติค่ะ สุคติหมายถึงอะไร เดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามความหมายกับพระอาจารย์กันเลยค่ะ ไปค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์ วันนี้เจ้าค่ะเราจะมาสนทนาธรรมะในหัวข้อเรื่องสุคติเจ้าค่ะ สุคติตอนที่หนึ่งหมายถึงอะไรเจ้าคะ
คำว่าสุคติเนี่ยสุคือดีงามคติเนี่ยก็คือที่เป็นที่ไปความเป็นไปสุคติเนี่ยมักจะมากับคำว่าโลกสวรรค์จะได้ยินว่าสุคติโลกสวรรค์พอมีคำว่าโลกสวรรค์เข้ามาคนก็เลยเข้าใจว่าสุคติเนี่ยมันอยู่ที่โลกสวรรค์แต่ที่จริงแล้วเนี่ยสุคติโลกมนุษย์ก็มีสุคติโลกสวรรค์มันก็มีอันนี้คำว่าคติเนี่ยที่บอกว่าที่เป็นที่ดีๆหรือความเป็นไปดีๆเนี่ยเราควรจะมองชีวิตของเรานี่แหละว่าชีวิตของเราเนี่ยดำเนินไปดีไหมหรือว่ามันไม่ดีหรือว่าที่ที่เราอยู่ทำกิจกรรมหรือว่าที่พักอาศัยหรือสถานที่อะไรที่เราอยู่ประจำประจำนะมันดีไหมหรือว่ามันไม่ดีอันนี้คำว่าสุคติเนี่ยทางศาสนาที่ว่าเป็นไปดีนั่นหมายความว่าเป็นไปอย่างมีศีลธรรมคนมีศีลธรรมเนี่ยดำเนินชีวิตไปดีเพราะเขาไม่ทำทุจริตเมื่อไม่ทำทุจริตซึ่งก็หมายความว่าทำสุจริตเนี่ยก็จะทำให้มีผลเนี่ยดีๆเกิดขึ้นไปตามลำดับท่านจึงบอกว่าดำเนินไปดีเมื่อดำเนินไปดีเนี่ยผลสำเร็จก็เกิดขึ้นไปตามลำดับก็เลยมีความหมายว่าที่เป็นที่ดีนั่นเองแหละดังนั้นสุคติเนี่ยจึงเป็นไปในโลกนี่แหละสุคติเนี่ยเป็นที่ที่ทุกคนก็ปรารถนาแต่ภาษาเนี่ยคนอาจจะไม่เข้าใจเพราะเราใช้ภาษาในทางโลกเนี่ยหรือว่าภาษาที่เรานิยมใช้กันเนี่ยเราไม่ได้ใช้คำว่าสุคติเรามักจะใช้ตอนไหนอ่ะเราก็มักจะใช้ในบุคคลที่เสียชีวิตไปแล้วว่าขอจงไปสู่สุคติภพเราก็เลย
เคยได้ เคยได้ยินแต่แบบนั้นจริงๆเจ้าค่ะ
เราก็เลยไปมุ่งหมายเอาว่าสุคติภพเนี่ยมันไม่ใช่โลกมนุษย์อะสุคติเนี่ยมันก็มีทั้งที่เป็นไปในโลกมนุษย์นี้แล้วก็โลกสวรรค์ตามความเชื่อนะดังที่กล่าวมา
คือพอได้ยินแล้วฟ้าก็เอ๊ะชื่อเหมือนตอนที่ไม่ได้อยู่เวลาที่เขาอวยพรกันเวลาที่เขาพูดกันหลังความตายอย่างเงี้ยเจ้าค่ะพระอาจารย์
อืมอืม อืม อืมอืมอืม
ก็จริงๆแล้วก็สุคตินี่ก็ยังใช้ในตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมเจ้าคะ
เออใช่ใช้ในตอนที่มีชีวิตนี่แหละ
เจ้าค่ะ
แล้วหลังตายเขาก็อวยพรกันให้ได้อย่างนั้น
เจ้าค่ะ
แต่ว่าตอนที่ยังมีชีวิตเนี่ยถ้าลองว่ามีใครไปอวยพรกันมาอ้าวขอให้ไปสุคติขอให้อยู่อย่างสุคติเนี่ยสงสัยจะมีปัญหาแหละ
เจ้าค่ะ อย่างนั้นเรามาเข้าสู่ตอนที่สองเจ้าค่ะว่า
อืม
เราจะทำยังไงให้เรานะคะมีสุคติในชาติปัจจุบันนี้เจ้าค่ะ